ก็กลับสวัสดีท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาปั่นนานะเหมือนเดิมเพราะ ผมบอกไว้นะผมก็ได้ปั่นน้ำวันนี้ผมก็สร้างน้ำขึ้นมาใหม่นะวันนี้ นะครับขอเล่นแสงผมผมมองไม่เห็นนะครับ นะครับโอเคมาละมา คุณลุงก็ไถนานี้ผมก็ย้ายน้ำมานะครับ จะเปิดน้ำก่อนเลยครับนี่ น้ำใหม่แล้วนะครับแล้วก็ปิด น้ำก่อนเนาะ มาปั่น มาคาดนา น้ำกันนะครับ โอ้ยทางเปิด โอ้ท่านผู้ชม ต้องปิดน้ำก่อนนะ เดี๋ยวคันนี้จะไปใส่นาโน้จะไปจะไปคาดนานา อันนี้ก็ไถปั้นนาหน้าเหมือนกันนะ ขอหินออกก่อน ไปนะไป เขาใช้สูตรใครนะ เขาใช้สูตรถอยหลังเวลาปั่นนะเวลาไถด้วย นั่น ไปไป มา นั่น วันนี้ก็ไม่ได้ใส่บานหน้ามาเดี๋ยวมันจะติดเอานะครับ เพราะวันนี้ปั่นนาน้ำด้วยด้วย ก็เหลือโอ้ย เหลือรอยเล็กแล้วนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมล้อดิเปลี่ยนเป็นล้อสี เหลืองเลย อันนี้ก็หักแล้วรับตัวล็อกขวานอันนี้ก็หาไปไหนไม่รู้นะตัวขึ้นจับ ก็ทีนี้ต้องถอยหลัง โฟร์ รับเตอร์รับเตอร์เจเนเรชั่นใหม่ใหม่แท็กเตอร์ไม่เกรงใจใคร มา มัน ก็ไปทางเดิมนะครับ กลับทางเดิมวันวันนี้รถไถเดินตามก็มาด้วยนะครับ แป๊บนึงนะผมขอตัดแป๊บนึงนะ พอดีว่าผม มือเปื้อนเดี๋ยวผมไปล้างมือก่อนนะครับผมตัดคลิปก่อนนะครับ โอเคนะครับก็ล้างมือเสร็จแล้วนะเมื่อกี้เกิด เกิดถ่ายรูปนะครับเมื่อกี้ผมไปเอาผ่านนี้มานะครับ ต่อไปเดี๋ยวคูโบต้าก็จะปั่นต่อนะครับ กล้องเบอร์มันเนี่ย กล้องเบอร์อีกแล้วไอ้สัตว์ อ่า อ่า ต่อไปก็ปั่นต่อเลยนะครับ อ่ า นั่นเป็นไง เป็นไงครับมึงดู เป็นไง ท่านผู้ชมมาต่อนะมาต่อมาต่อมาต่อ มา อ่า ไปครับเสร็จแล้วหนึ่งคันเอาขึ้นบกเลยนะครับ โอเคฮะเปิดเครื่องไว้ มาพอตัดไปตอนที่ปั่นหน้าเลยนะครับ โอ้ยอย่างลึกก็เลยดูล้อดิ นะดูล้ออย่างลึก มาแตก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  แตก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  เอาไปไปถ่ายปั่นนาตู้ต่อครับ โอ้ย ครับก็ดูคูโบต้านะครับ L L ศูนย์หนึ่งแปดห้าอะไรเนี่ยเป็นไง หนึ่งแปดศูนย์มั้ง นะปั่นหน้าเลย โอ้ย โอ้โหท่านผู้ชมดูดิยังเหนียวอ่ะ โอ้ยผานหลุด นี่ครับตัววิดาถ้า ถ้าใครใช้แบบนี้นะต้องก็ต้องทำแบบนี้นะ นี่ครับ นี่ใส่แล้ว โหเรามาลองน้ำ ใส่ อืมนะ เอ้ยนี่แป้ง มา อันนี้ก็มีดอกหญ้าขึ้นมานะก็ปั่นไปต่อเลย ขัดน้ำก่อนครับ ตัวที่เจ็ดแล้วเนาะ ก็ก็จะเสร็จแล้วนะ โอ้ยเด็กนี่เนี่ยอันนี้ผมยังถ่ายไม่เป็นผมต้องใช้สูตรนี้ครับ เมื่อกี้กล้องจะหล่น ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็ไปนะครับ ไปครับไปที่เดิม มันไปปั่นนา มา วันนี้อิ่มเลยนะวันนี้กินไก่ ไก่ของแสบ โอเคก็เสร็จแล้วนะครับก็ไปขึ้นเลยนะครับ นี่ครับก็ดูคูโบต้าเปิดเลยนะครับ อันนี้ก็พักเครื่องครับ ใส่เกียร์กลางแป๊บ โอเคใส่เกียร์กลางเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวนั่งพักกันก่อนนะครับ เก้าอี้วิเศษ นะครับก็ดูนานะครับ เป็นไงนาสามสองสามนาผมก็สี่นา ครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนพักเสร็จเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็พักเสร็จแล้วนะครับ มันนี่ครับดูเครื่องยนต์น้ำมันก็เต็มถังอยู่นะดิ นี่ครับเครื่องน้ำมันยังเต็มถังอยู่ เนี่ยน้ำมันนะครับตั้งเต็ม เต็มถังอยู่นะครับ นะก็กลับบ้านเลยนะวันนี้ อ่าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปผมนะครับ รถยกล้อนะครับ อ่าถ้าใครชอบจะบ๊ายบายแล้วนะคะบ๊ายบายท่านผู้ชมบ๊ายบาย หนึ่งสองสาม